สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ หก พฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาตามข่าวการผ่านแพ็กเกจตัว Bypass Infrastructure Package นะคะ หนึ่งจุดสอง trillion กันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะทางสภาผู้แทนของสหรัฐอเมริกานะคะได้มีการผ่านนะคะหรืออนุมัตินะคะแพ็กเกจตัว หนึ่งจุดสอง trillion นะคะโครงสร้างขั้นพื้นฐาน แล้วก็จะส่งต่อไปให้ประธานาธิบดีโจไบเดนเพื่อลงนามบังคับใช้ต่อไปนะคะ ซึ่งแพ็กเกจตัวนี้นะคะอย่างที่เราทราบกันเนาะก็ได้ผ่าน Senate นะคะมาแล้วตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ แต่ว่าทาง House แล้วก็ Nancy Pelosi นะคะก่อนหน้านี้เคยบอกไว้นะคะว่าจะไม่ยอมอผ่านใน House นะคะ แล้วก็จะไม่ยอมโหวตหรือนำมาพิจารณายกเว้นแต่ว่าจะต้องผ่านตัว Stimulus Package หรือ Human Infrastructure Package หรือที่เราเรียกว่า Social Infrastructure Package ตัวนี้นะคะ ซึ่งราคาอยู่ที่ สามจุดห้า trillion แต่ว่าตอนนี้นะคะเขา cut ลงมาเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า trillion นะคะมาพร้อมกันเขาจึงจะมีการโหวตไอตัว Bypass Infrastructure ตัว หนึ่งจุดสอง trillion นะคะ แต่ว่ามีหลาย ๆ อย่างในตอนนี้นะคะเกิดขึ้นและอีกอย่างนะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็ออกมาบอกว่าให้ผ่านอะไรมาสักอย่างได้ไหมตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ ซึ่งนะคะระหว่างในเดโมแครตเองนะคะก็มีการขัดแย้งกันทั้งทั้งที่เดโมแครตเองนะคะก็คุม ยู เอส government อยู่นะคะ แต่ก็ตกลงกันไม่ได้นะคะ สรุปแล้วนะคะตอนนี้ทางสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกานะคะก็ลงมติด้วยคะแนนเสียงนะคะ สองร้อยยี่สิบแปด ต่อ สองร้อยหก เสียงนะคะ โดยที่ทางฝั่ง Republican นะคะมีอยู่ สาม ท่านนะคะที่ลงมติสนับสนุนตัวแพ็กเกจ หนึ่งจุดสอง trillion นะคะ แล้วก็มีทางเดโมแครตนะคะ หก ท่านนะคะ ลงมติคัดค้านแพ็กเกจตัวนี้ด้วยนะคะ ก็หลังจากนี้นะคะเขาก็จะส่งต่อให้ประธานาธิบดีโจไบเดนลงนามบังคับใช้ต่อไปนะคะ ส่วนแพ็กเกจตัว สามจุดห้า trillion นะคะ ที่เขา cut ลงมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะคะ อันนี้ก็ยังตกลงกันไม่ได้นะคะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเราก็มาต่อกันเนาะ แต่ว่าไอ้ตัว หนึ่งจุดสอง trillion นะคะแพ็กเกจโครงสร้างขั้นพื้นฐานนะคะ ตอนนี้ผ่าน House เนาะ แล้วก็จะส่งต่อไปที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้วันก็มาอัปเดตข่าวนี้แบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ